คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เลือดนองตลาดหุ้นตั้งแต่สิ้นเดือนสิงหาคม 2566 จนถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2566 คิดเป็นเวลาเพียงเดือนกว่า ดัชนีตลาดหุ้นไทยตกลงมาอย่างต่อเนื่องประมาณ 8% ไปแล้ว อานิสงส์ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการตกลงอย่างแรงของดัชนีตลาดหุ้นอเมริกา เช่นดัชนี S&P 500 ที่ตกลงมาประมาณ 4.4% และดัชนี NASDAQ ที่ตกลงมาประมาณ 4.3% ในช่วงเวลาเดียวกัน โดยที่ดัชนีหุ้นอเมริกาที่ตกลงมาน่าจะมาจากการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางจนสูงขึ้นไปกว่า 5% ต่อปีไปแล้ว และอาจจะมีโอกาสขึ้นต่อในอนาคตอีกด้วย เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อที่ยังไม่ลดลงจนถึงจุดที่เหมาะสมแต่ความแตกต่างของตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ที่ว่าตั้งแต่ต้นปีมานั้นดัชนี S&P ยังบวกถึง 12.7% และ NASDAQ ยังบวกถึง 29.3% และยังเป็นดัชนีระดับที่ใกล้เคียงกับระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีมานี้ในขณะที่ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของไทยนั้นยังต่ำกว่าดัชนีตอนต้นปีอยู่ถึง 13.8% และอยู่ในระดับปริมาณเท่ากับเมื่อ 10 ปีที่แล้วที่ 1,438 จุดสถานการณ์ตลาดหุ้นในช่วงเวลานี้สำหรับทั้งตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศเขาเรียกกันว่าเลือดนองตลาดหุ้นเหตุผลของตลาดหุ้นไทยที่ตกลงมาตามตลาดหุ้นต่างประเทศช่วง1เดือนที่ผ่านมานั้นผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญมากนักแต่การที่หุ้นแย่มาหลายๆปีมากและในปีนี้ก็แย่กว่าหุ้นทั้งโลกนั้นเป็นเรื่องที่ผมพยายามหาคำตอบว่าทำไมทั้งๆที่ตอนต้นปีเราก็ยังมีความหวังกันมากว่าหุ้นไทยน่าจะดีขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจากเดิมที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมานานถึง10ปีกลายเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติและเป็นรัฐบาลที่เกื้อหนุนระบบทุนนิยมในการอธิบายคาดการณ์และประเมินตลาดหรือดัชนีหุ้นของไทยนั้นผมเองก็มักจะใช้ปัจจัยสำคัญที่ผมคิดว่ามีผลต่อดัชนีตลาดหุ้นไทยมากที่สุดจากประสบการณ์ของผมประกอบกับเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ที่เป็นที่ยอมรับกันมานานดังต่อไปนี้ปัจจัยแรกก็คือการปรับตัวขึ้นลงของดัชนีหุ้นในแต่ละปีนั้นมักจะขึ้นอยู่กับภาวะการเติบโตทางเศรษฐกิจของปีนั้นว่าดีหรือแย่เมื่อเทียบกับอัตราเฉลี่ยที่ควรจะเป็นของเศรษฐกิจไทยในช่วงเวลานั้นซึ่งในกรณีของปีนี้ดูเหมือนว่าอัตราการเติบโตของไทยจะแย่ลงอานิสงส์มาจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ตกต่ำลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปีและน่าจะถึงสิ้นปีและก็มีการคาดการณ์ว่า GDP ของไทยน่าจะโตไม่เกิน 3% จากเดิมที่คิดว่าสูงกว่า ดังนั้นนี่เป็นปัจจัยตัวลบสำคัญเป็นตัวแรกเรื่องที่2ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่มักจะอิงกับอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของแบงก์ชาติ ซึ่งก็มักจะไปอิงกับดอกเบี้ยของสหรัฐในระดับหนึ่ง ถ้าปีไหนอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลง ตลาดหรือดัชนีหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวขึ้น เพราะผลกระทบของอัตราดอกเบี้ยนั้น ถือว่ารุนแรงกว่าเรื่องของ GDP ด้วยซ้ำ แต่ถ้าปีไหนอัตราดอกเบี้ยปรับตัวขึ้น และยังไม่มีแนวโน้มจะลดลง หุ้นก็อาจจะตกลงแรง และนี่ก็เป็นสถานการณ์ของไทยที่ล่าสุดมีการปรับอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น และยังไม่มีทีท่าจะลดลง ซึ่งก็จะถือว่าปัจจัยตัวนี้ก็เป็นลบต่อดัชนีหุ้น ประเด็นที่ 3 ซึ่งก็ถือว่ามีผลรุนแรง และอาจจะมีผลโดยตรงต่อหุ้น ก็คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมด ซึ่งในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา มีกำไรรวมกันประมาณ 500,000 ล้าน ลดลงจากปีที่แล้วอยู่ที่ 600,000 ล้านบาท หรือประมาณ 17% ถ้าคิดว่าทั้งปีจะมีกำไร 1 ล้านล้านบาท ก็จะทำให้ปีนี้กำไรพอๆกับปีที่แล้ว ซึ่งก็จะถือว่าไม่มีการเติบโต และนั่นก็ถือว่าเป็นปัจจัยลบอีกตัวหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ลบมาก อย่างไรก็ตามเมื่อมองย้อนหลังกลับไปประมาณ 5 ปี ก็มักจะพบว่ากำไรรวมของบริษัทจดทะเบียน ก็อยู่ในระดับนี้มาตลอด คือปีละประมาณ 1 ล้านล้านบาทมาไม่น้อยกว่า 5 ปีแล้ว และนั่นก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมในช่วงไม่น้อยกว่า 5 ปีที่ผ่านมา ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ไม่ไปไหนปัจจัยที่ 4 คือเรื่องของความถูกความแพงของตลาดหุ้น ที่ผมวัดด้วยค่า PE ตลาด เพราะจากการสังเกตของผมมายาวนาน ปีใดที่เริ่มต้นปีที่ตลาดมีค่า PE สูงกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงนั้นมาก ดัชนีตลาดในปีนั้นก็มักจะไม่ดี ตรงกันข้ามถ้าเริ่มด้วยค่า PE ที่ต่ำมาก เช่นในช่วงวิกฤตตลาดหุ้นที่ทำให้หุ้นตกลงไปมาก และค่า PE ต่ำลงมาก เช่นเหลือแค่ 6-7 เท่า ตลาดหุ้นก็จะดี ดัชนีมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากเป็นต้น ในช่วงปี 2566 น่าจะเกือบทั้งปี ดูเหมือนว่าค่า PE ของตลาดจะอยู่ในระดับกลางๆ ที่ประมาณ 17-18 เท่า ไม่ถูกหรือแพงในระดับของตลาดไทย ที่อัตราดอกเบี้ยทั่วไปค่อนข้างต่ำ ดังนั้นผมคิดว่าปัจจัยตัวนี้เป็นกลาง ไม่บวกหรือลบปัจจัยที่ 5 ซึ่งผมคิดว่ามีผลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยมาช้านาน ตั้งแต่ผมเริ่มลงทุนก็คือ การซื้อหรือขายหุ้นสุทธิของชาวต่างประเทศ ตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันนี้ ชาวต่างชาติขายหุ้นสุทธิไปแล้ว ประมาณ 160,000 ล้านบาท และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ดัชนีตลาดหุ้นไทย ลดลงมาอย่างต่อเนื่อง เป็นปัจจัยลบกับตลาดหุ้นไทย และว่าที่จริงในช่วงประมาณน่าจะเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยเกือบทุกปี คิดรวมแล้วก็เกือบ 1 ล้านล้านบาท และอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม 10 ปีที่ผ่านมา ดัชนีหุ้นไทยจึงไม่ไปไหนเลย และยังมีปัจจัยที่ 6 ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอาจจะไม่ได้คาดคิดแต่มีผลรุนแรงทั้งทางบวกและลบต่อดัชนีหุ้นได้ ตัวอย่างเช่น การเกิดวิกฤตซับไพรม์ในปี 2008 และเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ซึ่งเป็นลบต่อดัชนีตลาดหุ้น ตัวอย่างของเหตุการณ์ในทางบวกก็เช่น การลดภาษีนิติบุคคลในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในปี 2555 ถึง 2556 เป็นต้น อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าปัจจัยที่ 6 นั้น ส่วนใหญ่น่าจะเป็นลบมากกว่าบวก และในกรณีที่เป็นบวก มักจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาก่อนที่จะเกิดผลกระทบ ผมเองคิดว่าปัจจัยที่ 6 ของตลาดหุ้นไทยที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นในปีนี้ คือเรื่องของกลุ่มหุ้นที่ผมเรียกว่าเป็นหุ้นที่ถูก corner ซึ่งผมนิยามว่าเป็นหุ้นที่มีราคาแพงมากผิดปกติ เช่นมีค่า PE คิดจากกำไรปกติสูงเกิน 40-50 เท่าขึ้นไป และเป็นหุ้นที่มี free float หรือหุ้นที่อยู่ในมือของนักลงทุน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำหรือต่ำมาก จนทำให้นักลงทุนบางกลุ่ม สามารถกวาดซื้อหุ้นจนทำให้หุ้นถูกต้อนเข้ามุม ดันราคาให้ขึ้นไปสูงมากเกินพื้นฐานที่แท้จริง ซึ่งวันหนึ่ง corner ก็จะแตก และราคาหุ้นก็จะลดลงมาอย่างมาก อย่างน้อยถึง 30% ขึ้นไป โดยที่อาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นกับบริษัทเลย ในความเชื่อของผมก็คือ ราคาหรือมูลค่าหุ้นกลุ่มที่ถูก corner โดยเฉพาะตัวใหญ่ๆในตลาดหุ้นไทยนั้น สูงกว่ามูลค่าพื้นฐานที่ควรจะเป็นรวมๆแล้ว น่าจะไม่ต่ำกว่า 7-8 แสนล้านบาท ตัวเลขคร่าวๆน่าจะประมาณสัก 1 ล้านล้านบาท จากมูลค่าหุ้นรวมทั้งตลาดที่ประมาณ 17.7 ล้านล้านบาท ก็คือประมาณ 5% ซึ่งถ้า corner แตก ดัชนีก็จะลดลงไปได้อีก 5% และนี่ก็คือปัจจัยลบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ว่าที่จริงในช่วงนี้เราก็เริ่มเห็นว่าหุ้นที่ถูก corner จำนวนมาก โดยเฉพาะหุ้นตัวเล็กๆ มีราคาตกลงมามาก โดยไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไร ซึ่งเป็นอาการ corner แตกนั่นเอง โดยสรุปจากการวิเคราะห์ของผมในปัจจัยที่มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นรุนแรง 6 ปัจจัย มีเพียง 1-2 ปัจจัย คือเรื่องของความถูกแพงที่วัดจากค่า PE ของตลาดที่ไม่ได้สูงกว่าปกติ และกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่ยังคงไม่ถึงกับลดลงเมื่อครบปีที่ไม่ได้เป็นปัจจัยลบต่อดัชนีตลาดหุ้นในปีนี้นอกจากนั้นแล้วปัจจัยอื่นๆอีก 4 ปัจจัยดูเหมือนว่าจะไม่เอื้ออำนวยต่อดัชนีหุ้นเลย กล่าวคือการเติบโตของ GDP ที่ถูกคาดการณ์ว่าจะเหลือแค่ 2.8% อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มถึง 2.5% จากที่ไม่เกิน 2% มานาน และยังไม่สามารถปรับลงได้จนถึงสิ้นปี การขายหุ้นสุทธิของนักลงทุนต่างชาติที่ 1.6 แสนล้านบาท และยังน่าจะขายเพิ่มขึ้นในช่วงที่เหลือของปี และสุดท้ายคือภาวะหุ้น corner แตกที่อาจจะกำลังเกิดขึ้น ซึ่งมีศักยภาพที่จะทำให้มูลค่าตลาดหายไปอีก 1 ล้านล้านบาท คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆ ครั้งต่อไปค่ะ